พี่ทำบุญกับทุกที่อะค่ะ ค่ะแล้วพี่ทำบุญกับศาสนาพุทธคำสอนของพระพุทธเจ้าคือคำสอนของพระพุทธเจ้า
จริง
ท่านก็ยังสอนประโยคเดิมให้เรารู้จักว่าเราเนี่ยขันธ์ห้าคืออะไรนะกิเลสคืออะไรนะโลภโกรธหลงคืออะไรเราละได้ไหมนึกออกไหมคะมันเป็นเรื่องราวของมนุษย์ค่ะ
หมายว่ามันธรรมดานะว่าพระในผ้าเหลืองเป็นเหมือนกับเป็นคนธรรมดาที่อยู่ในยูนิฟอร์มอ่ะ
แบบ
ใช่เป็นเครื่องแบบหนึ่งเวลาเราไหว้ผ้าเหลืองเราไหว้เพราะว่าเราไหว้ในคำสอน
เราวางจิตเราให้สะอาดสะอาด
อ่า
แล้วเราก็ว่างแล้วก็ให้แล้วก็จบเลย
ใช่
แต่ว่าข่าวที่พุทธศาสนานิดนึงค่ะที่แบบรัฐบาลอัพพูขออนุญาตถามว่าทั้งคู่เคยได้ทำบุญหรือว่าร่วมบริจาคให้กับรัฐบาลไหม
ใช่ พี่ทำบุญกับทุกที่อะค่ะ ค่ะแล้วพี่ทำบุญกับศาสนาพุทธ ค่ะหราคาใช่พี่ทำบุญกับศาสนาพุทธ
แล้วอย่างทุกวันนี้พอมันมีข่าวแบบเนี้ยมันกระทบกับวิกฤตศรัทธาส่วนตัวของเราบ้างไหมคะ
ไม่เลย ไม่เลยค่ะคำสอนของพระพุทธเจ้าคือคำสอนของพระพุทธเจ้า
จริง
ท่านก็ยังสอนประโยคเดิม ให้เรารู้จักว่าเราเนี่ยขันธ์ห้าคืออะไรนะกิเลสคืออะไรนะโลภโกรธหลงคืออะไรเราละได้ไหมนึกออกไหมคะ
การมีสติมีประโยชน์กับชีวิตเรายังไง
ในการ ใช่ มีสติมีสมาธิมีปัญญามีศรัทธาเป็นยังไง
ค่ะ
วิริยะคืออะไรใช้ชีวิตอินทรีย์ห้าคืออะไรในการดำเนินชีวิตค่ะและหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่อยู่นี่
ค่ะ
อ่าก็คือยึดใน่ตัวคำสอนไม่ใช่ยึดในตัวบุคคล
ใช
มันต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
แต่ไม่ได้หมดศรัทธาอะไรใช่ไหมกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นต่างๆนานา
มันเป็นเรื่องราวของมนุษย์ค่ะ
หมายว่ามันธรรมดานะ เขา หมายคิดว่าพระในผ้าเหลืองเป็นเหมือนกับ เป็นคนธรรมดาที่อยู่ในยูนิฟอร์มอ่ะ
แบบ
ใช่เป็นเครื่องแบบหนึ่งเวลาเราไหว้ผ้าเหลืองเราไหว้เพราะว่าเราไหว้ในคำสอนเราอยากให้เพราะเราอยากให้ค่ะเราจบที่นั่นค่ะแล้วเราก็ยังทำปฏิบัติตัวดีอยู่ในศีลห้าจริงๆแล้วทุกอย่างที่ได้จากการปฏิบัติก็คือความดีที่เราทำอ่ะผลดีที่เราทำนั่นแหละอืม
เอาเงินให้ใครไปสมมติเอาเงินให้เพื่อนนะคะเอาเงินให้เพื่อนเสร็จแล้วไปมี คำตำหนิเตียนกับวิธีการเขาใช้เงินมีสุขไหม
อ๋อ
ค่ะแล้วตั้งแต่แรกเราต้องการที่อะไรให้ใช่ไหมก็ให้แล้วจบสิ
เราก็สบายใจที่ให้ไป
ใช่
ก็จบแค่ตรงนี้
ใช่ใช่
ใช่ค่ะตอนที่เราให้อ่ะเราวางจิตเราให้สะอาดสะอาด
อ่า
แล้วเราก็ว่างแล้วก็ให้แล้วก็จบเลย
ใช่
แต่ว่าข่าวที่เกิดขึ้นไปแล้วละลอกก็ไม่ได้มีผลต่อการทำบุญครั้งต่อไปของเราเลย
ใช่ ไม่อะค่ะ ไม่อะค่ะถ้าพี่เลือกจะทำบุญก็เพราะว่าวันนั้นน่ะพี่รู้สึกว่าพี่อยากจะช่วยเหลือใคร
ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วพี่ก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่าเงินที่ให้ไปน่ะจะไปช่วยใครค่ะ ค่ะใช่ที่เหลือนั้นออกจากมือแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
ใครทำเราก็มองว่าเป็นเรื่องของกรรมใครกรรมมันใช่ไหมป๋าก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเขา
อ่า คือจิตเราบริสุทธิ์ไปส่วนใครจะยังไงก็เรื่อง
ถ้า จบแล้วส่วนเขาจะไปทำงาน
ค่ะ
ของเขา
คือเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ใช่กรรม
เขา
ใช่
ใครกรรมมันถูกต้อง
กรรมเวรของเขา
ค่ะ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 
ค่ะใช่ไม่เกี่ยวกับเรา
ศรัทธาที่จะมีก็เราเป็นคนวางเองนะ
อ่า
พอถึงเวลาผิดหวังเราไปโทษเขาได้ยังไงอะ เราก็ต้องกลับมาดูอุ๊ยระวังเกินไปปะ
อ่า
เอาค่าเกินไปไหม ค่ะเราเอาตามความเป็นจริง
อ่า
ค่ะใช่
เวลาเราจะหลงไปยึดติดกับอะไรแล้วก็มันก็ทำให้เราได้เห็นเนาะเราหลงยึดติดกับตัวบุคคลหรือเปล่า เราหลงไปเชื่ออะไรที่มันผิดหรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่เราเชื่ออยู่มันผิดไหมถ้าเราผิดหวังมากแสดงว่าเรายึดผิดที่วางใจผิดจุด
อ่า
ก็กลับมาใหม่กลับมาเซตใหม่ค่ะ
อ่า